จองเต็มแล้ว บริษัททัวร์ปิ๊งไอเดียเปิดโปรแกรมบินไปสหรัฐ สิบ วัน เจ็ด คืน พาเที่ยวด้วยฉีดวัคซีนด้วย โลกออนไลน์แชร์โปรแกรมเที่ยวของบริษัททัวร์รายหนึ่ง ที่เปิดโปรแกรมทัวร์พาไปฉีดวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ที่สหรัฐอเมริกา สิบ วัน เจ็ด คืน โดยโปรแกรมทัวร์ดังกล่าวจะออกเดินทางจากประเทศไทยไปซานฟรานซิสโก พาท่องเที่ยวในประเทศอาทิ สะพานโกลเด้นเกต ยอดเขาทวินพีค ถนนลอมบาร์ก ช้อปปิ้งย่านยูเนียนสแควร์ และพาไปฉีดวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และนำเที่ยวต่อที่ชายหาดซันตาบาบาร่า มาลิบู ลอสแองเจลิส และช้อปปิ้งที่เอาเกตก่อนเดินทางกลับสนามบินลอสแองเจลิส สำหรับค่าบริการทริปดังกล่าวจะคิดตามจำนวนผู้เข้าร่วม เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทในทริป สองถึงสาม คน หากเดินทาง แปดถึงสิบ คน ราคาคนละ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท ซึ่งล่าสุดมีได้รับความสนใจจำนวนมาก และมีรายงานว่ามีคนจองเต็มเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะไปท่องเที่ยวด้วยและฉีดวัคซีนด้วย ต้องรอเปิดอีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ